ฉีกประวัติศาสตร์สามก๊ก แหวกทุกแนวที่เคยมี สงครามแฟนตาซีสุดป่วน ขุนพลทั้งรุกทั้งรับแทงหน้าแทงหลังทุกกระบวนท่า จอมยุทธบูไม่ยั้งฟันไส้แตกแจก critical เกาทันหนึ่งดอกสองดอกสามดอกแม่นทุกดอก กุนซือจอมบุญวางแผนการไม่มีพลาด ท่านหมอแผลสดแผลเปื่อยแผลไฟไหม้รักษาได้ทุกโรค ตามหาเหล่าฮีโร่ปริศนาที่มายังไงล่ะเนี่ย เตรียมพบกับความสนุกมันฮากับสงครามสุดป่วนได้ Tales of Dynasty ยุทธจักรสร้างเงิน เจอกันเร็วๆนี้